ครับผมนายจักรวาลทวีโชคอำนวยหรือ ร้านศักดาครามสกลนะครับ แปรรูปผ้าครามนะฮะในแนวในแนว patchwork แนวแนวที่นำผ้าผ้าคราม วัสดุผ้าครามมาตัดต่อกันก่อนแล้วค่อย มาทำเป็นชิ้นงานนะครับเป็นพวกงานแจ็คเก็ตหรืองานประเภทไหนแล้วก็แยกจะ มี มีผ้าเนื้อเนื้ออ่อนเนื้อแข็งว่าเราจะทำตัวไหนที่เหมาะสมนะครับ กลุ่มของผมนี่ เป็นกลุ่มแนว วัยรุ่นวัยทำงาน ที่ ออกแต่งตัวออกออกเซอร์นิดนึงนะฮะแล้วก็จะเป็นพวก แนว คือไม่ไม่ fix มันจะเป็นแนว ที่เอาผ้ามาตัดต่อแล้วก็เป็นลุยๆอะไรไปอย่างเงี้ยครับไม่ไม่เจาะจงเท่าไหร่ครับ ตลาดตอนตอนนี้ตัวนี้มันจะผมผมเพิ่งเริ่มนะครับก็ลองลอง ลอง test ตลาดดูก็ตอบรับคนโทรมาสอบถามเยอะมากครับตอนนี้ของผมมี มีเพจนะฮะเพจแล้วก็ Facebook ครับ ศักดาครามสกลฮะแล้วก็เพจก็ ศักดาครามสกลเหมือนกันครับแต่เป็นภาษาอังกฤษครับเป็นเพจครับครับผมผมว่าผมเอาเป็นผมว่าผมคิดงานผมตัวนี้จะเป็นงานศิลปะที่เอา อ่าเป็นผ้าที่ชิ้นไม่ใหญ่แล้วก็มาต่อ ตัดต่อเรียงกันแล้วก็ค่อยทำเป็นชิ้นงาน ไม่ซ้ำกันแต่ละตัวจะ ไม่ไม่เหมือนกันครับทุกตัวจะไม่เหมือนกันมีตัวเดียวนะครับ มันจะแตกต่างกันที่ลายที่อะไรก็ ว่ากันไปครับ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ทำแนวนี้ฮะ ก่อนหน้านี้ก็ทำเป็นเชิ้ตเป็นอะไรธรรมดาแต่ว่า แรงบันดาลใจก็คือส่วนหนึ่งก็คือผ้าชิ้นผ้าที่ที่เราทำมัน มันจะ บางส่วนก็ทำทำอะไรไม่ได้ชิ้นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรเงี้ยผมก็เลยมีแนวคิดว่าเอาตัวนี้มาทำประโยชน์ประโยชน์ของ ผ้าคามเราจะใช้ได้ทุกส่วน ไม่ทิ้งแม้นิดเดียวก็ไม่ทิ้งครับผม ก็อยากให้ ลองลองมาดูสินค้าของของผมนะครับก็จะเป็นในแนว patchwork ที่เอา ผ้าฝ้ายของผ้าฝ้ายย้อมครามธรรมชาตินะฮะแล้วมาตัดต่อเป็นก็เป็นงานอีกเป็นงานศิลปะอีกอย่างหนึ่งนะฮะอีกในแนวหนึ่งของของผ้าไทยที่ฉีกแนวออกมาให้เป็น แนวร่วมสมัยฮะไม่ใช่ว่าใส่ผ้าไทยแล้วแก่รับรองไม่แก่ครับมาศักดาครามสกลรับรองไม่แก่ ครับผม ในอนาคตก็เป็นเป็นของฝากเราก็ทำอยู่แล้วนะฮะตอนนี้ก็มีหลายอย่างพวกนี้ก็มันก็เป็นของฝากได้อีกอย่างหนึ่งนะฮะมีแพคเกจจิ้งเราก็ทำไว้เรียบร้อยเรียบร้อยนะฮะแพคเกจจิ้งเป็นกล่องเป็น คือถ้าซื้อสินค้าเรามันมีแพ็กเกจให้ด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะไปนำไปฝากได้เลยครับผม ฝากพี่น้องชาวไทยทุกคนนะหรือหรือว่าทั่วโลก ก็พยายามส่งเสริมผ้าไทยแต่ละท้องถิ่นนะครับไม่ว่าตรงไม่ว่าแต่เฉพาะผ้าครามโดยโดยเฉพาะผ้าครามด้วยก็ได้หรือว่าผ้าไทยท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นให้ส่งเสริมใช้ผ้าไทยของเรา ให้มี ชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะครับครับผม